อยากเป็นล่ามค่ะ ได้เงินดี คิดว่าน่าจะได้เงินดี ส่วนหนูอยากเป็นนักการทูตค่ะ เพราะว่าอยากสื่อสารกับคนต่างประเทศค่ะอะไรประมาณนี้
ส่วนหนูนะคะอยากเป็นนักจิตวิทยาค่ะ เพราะว่าอยากแบบรักษาสุขภาพจิตของคนอื่น
ส่วนหนูค่ะอยากเป็นครูค่ะ เพราะว่าจะได้ถ่ายทอดความรู้ที่ตัวเองมีให้กับคนอื่น
อยากผิวใสไม่โทรมไม่เห็นต้องยุ่งยาก สมูทโต Aloe E Snail Bright Gel เจลว่านหางจระเข้เข้มข้น 99.5%ผสมวิตามินอ e และสารสกัดจากเมือกหอยทากคืนความชุ่มชื้นให้ผิว ลดรอยสิวจุดด่างดำ 49 บาทที่7-Eleven
ก็หนูอยากเป็นนักจิตวิทยา
อ๋อค่ะ
หนูสนใจงานที่มันเกี่ยวกับด้านเดียวกันกับเพื่อนเลยค่ะ ก็เลยจะลองศึกษากันดูทั้งคู่
อยากขายของออนไลน์ ขายของออนไลน์เหมือนกัน
เหมือนกันเลยค่ะ
อยากเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน พวกทูตระหว่างประเทศ อยากเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน อยากเป็นไกด์ค่ะ
เป็นหมอค่ะ
เป็นพยาบาลค่ะ
สคอนสคอนคอยสคอนสคอนสคอน
สคอนสคอนสคอน
สคอนสคอนคอยเคสคอนสคอนสคอนคอยเคสคอนกรอบจังนี้กรอบจังโนโออิชิสคอน
กรอบทุกชิ้นฟินทุกวันจากโคยเคยะเจ้าของด้วยกับคารามูโจ
น่าจะเป็นยูทูบเบอร์หนูคิดว่าเป็นบล็อกเกอร์
คิดว่าไม่มีอาชีพไหนที่มันแบบมันง่ายขนาดนั้นค่ะว่ามันต้องแบบว่ามาจากความพยายามของเราเองมันอาจจะไม่ได้ง่ายที่แบบว่าการทำงานแต่มันอาจจะยากที่การเรียนอะไรอย่างเงี้ย
หนูมองว่าทุกอาชีพมันจะเหนื่อยในแบบของตัวเองค่ะ
น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ น่าจะเป็นผู้ประกาศข่าวนะคะ